ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ ซี เอช กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาพาคุณผู้ชมมาดูหอยทากนะคุณผู้ชมครับ มีหอยทากตัวหนึ่งขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะนี่ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเป็นไม่รู้มันชื่อต้นไม้นะคือผมก็ปลูกมานานและปลูกมาตั้งหนึ่งปีนะเป็นต้นไม้ที่มันจะเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคุณผู้ชม คือพวกพวกตัวหอยทากเนี่ยมันจะชอบไต่ขึ้นมาอยู่บนนี้เว้ยคุณผู้ชม พอกลางคืนมันก็ค่อยลงมาแล้วก็บางบางบางทีอ่ะมันลงมาแล้วมันก็มาบุกบ้านผมเลยคุณผู้ชมเมื่อคืนผมเพิ่งไปดูมาโหเยอะมาก วันนี้ผมเพิ่งจะมารู้นะว่าหอยทากพวกนี้มันมาจากไหนอ๋อมันมาจากต้นไม้นี้นี่เอง เพราะว่าน่าจะเป็นต้นที่อยู่อาศัยของมันเลยแหละเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเปลือกกันปะเนี่ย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 หอยทาก คือมันเกาะแน่นมากนะคุณผู้ชมก็คือผมเชื่อว่านะหอยทากพวกเนี้ยตอนกลางวันน่ะมันก็จะเกาะแน่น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 อยู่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 อย่างนี้พอกลางคืนปั๊บมันก็จะออกมาจากต้นไม้ ออกมาแล้วก็เดินลงมาตามกิ่งไม้แล้วก็เดินออกมาข้างนอก ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมก็คือตอนนี้เนี่ยผมเจอมันแค่ต้นเดียวนะคุณผู้ชมไม่รู้ต้นอื่นมีอีกหรือเปล่าเพราะผมปลูกมาตั้งแต่ ปลูกตั้งแต่ตรงหน้าบ้านยาวมาถึงตรงนู้นเลยนะคุณผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมนั่นน่ะไอ้ตรงข้างหลังบ้านแหละผมผมปลูกต้นไม้ตรงทั้งฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่บนต้นไหนมากนะคุณผู้ชม อืมคือถ้าเกิดว่าก็คือบ้านบ้านใครเคยปลูกต้นไม้อย่างนี้บ้างนะคุณผู้ชมต้นไม้แบบที่ว่าเป็นพุ่มๆเป็นหย่อมๆอย่างนี้นะถ้าเกิดใครเคยปลูกก็น่าจะรู้นะว่า ก็ก็ลองไปหาดูนะคุณผู้ชมครับ ก็คือรีบรีบไปหาดูนะว่ามันมีหรือเปล่านะคุณผู้ชม ดูซิว่าหอยทากบ้านคุณน่ะมันขึ้นมาอยู่บนต้นไม้อย่างนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมประมาณนั้นแหละ คือผมไม่รู้ว่ามันมันใช่ต้นต้นที่อยู่อาศัยของมันหรือเปล่าเหมือนเหมือนกับพวกด้วงกว่างอะที่แบบว่ามันจะชอบเกาะตามต้นคามใช่ไหมคุณผู้ชมตามต้นอ้อยอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าต้นไม้นี้มันเป็นที่อยู่อาศัยของพวกหอยทากหรือเปล่านะนี่เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะมันจะเป็นพุ่มๆงี้ต้นไม้บ้านผมนี่มันจะไม่สูงมาก แต่มันจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมอืม ไม่ไม่ไม่รู้ต้นนี้มันชื่อต้นอะไรนะคุณผู้ชม อืม
เดี๋ยวไปหมดยังมาม่า
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมให้คุณผู้ชมดูข้างล่างนะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้ผมยืนแล้วก็ไปถ่ายหอยทากข้างบนนะคุณผู้ชม มีใครรู้ชื่อต้นไม้ต้นนี้บ้างนะว่ามันชื่อต้นอะไรนะคุณผู้ชมตั้งแต่ที่ปลูกมาก็ยังไม่รู้ชื่อต้น ก็ยังไม่รู้ชื่อต้นเลยนะคุณผู้ชม ต้นมันจะเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะมันจะไม่สูงมากเท่าไหร่มันจะประมาณนี้นะคุณผู้ชม มันเขาเรียกต้นอะไรนะคุณผู้ชม ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันนะผมเห็นหอยทากมันชอบขึ้นไปอยู่นะคุณผู้ชม คลิปนี้ยังไม่จบนะครับผู้ชมครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมเจอหอยทากอีกแล้วนะผู้ชมครับ เจอทีสองตัวเลยคุณผู้ชม คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปถ่ายที่ต้นนู้นใช่ไหมคุณผู้ชมนู่นน่ะนู่นน่ะไอ้ต้นนู้น แต่คราวนี้ผมมามานั่งตรงชิงช้านี่ชิงช้าตรงนี้นะคุณผู้ชม ผมเจออีกแล้วนะคุณผู้ชมนี่มันสะดุดตาผมมากคุณผู้ชมนี่ อยู่ทีสองตัวนะคุณผู้ชมตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคุณผู้ชมเหมือนเป็นแม่ลูกกันนะคุณผู้ชม อืมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของเจ้าหอยทากสองแม่ลูกนะผู้ชม ที่มันขึ้นมาเกาะบนต้นไม้นะนี่คือหอยทากจริงๆนะผมไม่ใช่ว่าหยิบเอามาเกาะอะไรนี้ไม่ใช่นะคือนี่คือเจอจริงๆนะผู้ชมครับไม่มีการจัดฉากหรือว่า setting อะไรใดๆทั้งสิ้นนะผู้ชมครับ นี่มันมาเกาะจริงๆผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันมามันมายังไงนะเพราะว่ามันน่าจะขึ้นจากโคนต้นแล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะผู้ชม อืมคือมันเจอหลายต้นนะผู้ชมครับตรงนู้นก็เจอทีหนึ่งตัวต้นนี้ก็เจอทีสองตัวผมว่ามันไม่น่าจะใช่ต้นไม้ที่มันขึ้นมาพักอาศัยธรรมดาแล้วล่ะก็คือมันน่าจะเป็นต้นมันเลยอ่ะผู้ชมก็คือเป็นต้นที่มันชอบขึ้นไปกินอะไรต่างๆนานานะผู้ชมเพราะว่าต้นไม้เนี้ยผมเดาว่านะมันน่าจะเป็นต้นที่แบบว่าเป็นที่อยู่อาศัยของหอยทากเลยเป็นต้นของหอยทากโดยเฉพาะเลยอ่ะผู้ชมอืมใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกนะผู้ชมครับก็คือคลิปนี้เนี่ยถ้าใครรู้ชื่อต้นไม้ก็ฝากคอมเมนต์บอกนะว่ามันชื่อต้นอะไรเห็นหอยทากชอบขึ้นไปอยู่กันประจำนะผู้ชมตรงนู้นทีหนึ่งตัวตรงตรงตรงต้นนี้ทีสองตัวนะผู้ชมถ้าใครรู้ชื่อต้นไม้ฝากคอมเมนต์บอกนะผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผู้ชมครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย